นี่ครับ สำหรับลูกค้านะครับที่จะเอาตั๊กแตนเด็ดปีกมาส่งทางที่ฟาร์มเรานะครับผมก็จะเป็นลักษณะนี้แล้วก็คือว่าขั้นตอนแรกก็คือเอาไปแช่ แช่ให้เข้าตัวแข็งซะก่อน นะครับเนี่ยจะแข็งโป๊กเลย แล้วค่อยทยอยเอาออกมาเด็ด ปีกนะครับ เนี่ยจะเด็ดแห้งๆอย่างนี้เลยไม่ต้องใส่น้ำนะครับ เด็ดแห้งๆเวลาเด็ดเสร็จเขาจะตัวสวย ไม่มีน้ำเกาะ เวลาไปแพ็คใส่ถุงเนี่ย ก็จะไม่มีน้ำอยู่ในถุงก็จะสวย นะครับ พอเราเด็ดเสร็จประมาณนี้สักโล2โลอะไรเงี้ยเราก็จะแพ็คใส่ถุงละโล แล้วก็ยัดใส่ช่องฟรีซอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ทยอยเด็ดแล้วก็ทยอยเอาใส่ ถุงแล้วก็ แพ็คใส่ช่องฟรีซเลยนะครับ สีก็จะสวยไม่มีน้ำ เวลาเราเด็ดก็ง่าย นะครับ ปีกเขาจะกรอบก็จะเด็ดง่ายเวลาตัวเขาแข็ง นะครับผมก็ประมาณนี้